อัปเดตข่าวบ้านหม้อ ในวันที่ 10 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา อบต.บ้านหม้อมีพิธีส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน 35 ชุด โดยมีคุณพงษ์ศักดิ์ เกษสวัสดิ์วงศ์ ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้า เป็นผู้ส่งมอบเครื่องครุภัณฑ์ทางการแพทย์ในครั้งนี้ โดยมีนายธีรศักดิ์ พานิชวิทย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ เป็นผู้รับมอบ ณ โดมอเนกประสงค์ อบต.บ้านหม้อ ในวันที่ 11 สิงหาคม 2564 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม อบต.บ้านหม้อ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบุรี ลงพื้นที่ทำหมันให้กับสุนัขจรจัดในเขตพื้นที่ตำบลบ้านหม้อ จำนวน 20 ตัว เจ้าหน้าที่งานสิ่งแวดล้อม อบต. บ้านหม้อ ลงพื้นที่รับบริจาคขยะรีไซเคิลจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยมีโครงการลดปริมาณขยะในตำบลบ้านหม้อ เน้นให้ประชาชนคัดแยกขยะและนำมารีไซเคิลโดยนำมาบริจาค เพื่อนำเงินรายได้ไปเป็นสวัสดิการแก่ผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาส หากท่านต้องการบริจาคขยะรีไซเคิลสามารถติดต่อได้ที่ 032 419 735 งานสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด-19 ให้กับครัวเรือนของผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในตำบลบ้านหม้อ เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่อาศัยอยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อ สำหรับท่านใดที่ต้องการให้อบต. ไปฉีดพ่นฆ่าเชื้อ สามารถติดต่อได้ที่ 032 419 735 แล้วพบกันใหม่ในอัปเดตข่าวบ้านหม้อ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทุกช่องทางตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ